ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นที่น้องมีนไปซื้อมาจาก the mall กันนะคะ คลิปนี้อาจจะมีหลาย EP นิดนึงนะ เดี๋ยว อันนี้อาจจะเป็นซีรีส์อะไรอะ ซีรี่ย์รีวิวของใหม่เหรอใช่ไหมอ่ะใช่แหละซีรี่ย์รีวิวของใหม่ มาเดี๋ยวเราไปดูทีละชิ้นนะคะ แล้วก็ไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลยสกุชชี่น้องเป็ดนั่นเองนะคะ น่ารักมากๆเลย นี่เป็นน้องเป็ดนะคะ เป็นสกุชชี่เค้กน้องเป็ดนั่นเอง แบบนี้เลยนะคะ นุ่ม slow มากๆน้องมินชอบมากๆเลยนะ นี่น่ารักมากๆ ตัวนี้นะคะน้องมินซื้อมาในราคา 60 บาทนะ อันนี้ไปซื้อมาจาก the mall จริงๆเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่ 2 กันเลยค่ะ ก็นะคะน้องมินขอบอกกันนะสำหรับใครที่อยากเห็นหน้าน้องมีนนะคะ ไปดูใน TikTok น้องมีนได้เลยนะ ตามไปดูได้เลย สำหรับคนที่อยากเห็นหน้าน้องมีนจริงๆนะอ่ะชิ้นที่2นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยมันเหมือนเป็นแบบของเล่นอะอย่างเงี้ยไว้เขย่าเล่นนะคะ นี่น้องมินชอบสีฟ้าน้องมินก็เลยเลือกสีฟ้ามานะคะ มันมีหลายแบบหลายลายหลายสีมากๆเลย อันนี้มีกากเพชรด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่ 3 กันเลยค่ะ บอกเลยว่าวันนี้ซื้อมาแบบหลายอย่างมากๆไปดูกันเลย ชิ้นที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นของจิ๋วนั่นเองมินชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องมินเป็นคนที่แบบชอบสะสมอะไรของจิ๋วแต่ว่ามันหาซื้อยากมากๆเลยนะ คือตอนนี้เขาก็เลิกฮิตกันไปแล้วแหละ แต่ว่ามันหาซื้อยากแต่ว่ามันก็ยังมีขายอยู่นะคะ ได้มาแค่อันเดียวเองค่ะ คือมันมีหลายแบบมากเลยนะ แต่ว่าน้องมินได้แค่อันเดียวเองก็มันก็แพงอยู่แหละเนาะก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นของแบบในห้างนะคะ มันก็จะแพงเป็นปกติเนาะ นี่ เหมือนจริงมากทุกคนอันนี้เป็นป๊อกกี้สตรอเบอรี่นะคะ เป็นแบบพวงกุญแจอันจิ๋วๆเนาะ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่ 4 กันเลย ไปดูกันเลย ถ้าคลิปนี้ได้ยินเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ นี่ทุกคนเห็นแบบนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่ามันคืออะไร นี่เป็นซาลาเปาแบบนี้เลย นี่ทุกคนดูนะ มันบีบแบบนุ่มมือมากๆเลยนะคะ น่าเล่นมากๆเลย เป็นซาลาเปาสีม่วงด้วยนะคะ น่าเล่นมากๆ ดูสิ อันนี้น่าจะ70-60 กว่าบาทมั้งคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ทุกคนอันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าเขาเรียกว่าอะไรกระเป๋า Pop It นะคะ นี่เป็นสีขาวลายน่ารักมากๆเลยจิ้มฟินด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย น้องมินชอบมากๆ น้องมินชอบอะไรที่มันเป็นสีขาวเรียบง่ายนะคะ แล้วก็จะมีแบบตัวห้อยอันนี้ด้วยนะ ถ้าตรงไหนมันเสียงเบาไปก็ขอโทษด้วยนะคะ มันมีแบบอย่างนี้ด้วยอะ แบบที่ห้อยกระเป๋าสีทองอะไรประมาณนี้ ดูดิทุกคนสวยมากในกล้องคือแบบสวยไปอีกนะคะ ข้างในก็ไม่ได้กว้างมากเนาะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู อิชะ เปิดยากนิดนึงเพราะว่าน้องมิน เปิดมือเดียวนะ แป๊บนึงนะทุกคน โอ้ย นี่ทุกคน มันก็จะประมาณนี้เลย แต่ว่าข้างในมันแบบสกปรกนิดนึงนะคะ อันนี้น้องมินไม่ได้ทำนะ มันมาจากทางร้านเลยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่การขนส่งหรือว่าอะไรนะ ใครรู้ช่วยบอกทีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ นี้เราจะมีแบบของน้องด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ต่อมานะคะก็จะเป็น กล้วยยืดนั่นเองนะคะ ก็เหมือนหมูยืดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นกล้วยยืด นะคะ ก็คือน้องมีนมีอีกอันนึงนะคะ แต่ว่าเป็นของน้องเป็นรูปแครอทนะ ด้านในก็จะเป็นทรายค่ะ อ่ะ ให้ฟังเสียงนะคะ เป็นทรายจริงๆนะ เนี่ยถ้าเราบีบมันยังไงนะคะ มันก็จะรูปทรงตามนั้นที่เราบีบเลยนะ นี่เห็นไหม เป็นรอยนิ้วมือน้องมีนเลย เนี่ยทุกคนแต่ว่ามันข้อเสียคือมันหน้าแตกเร็วมากนะคะ นี่ อันนี้ก็จำราคาไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ ก็คือน้องมินก็ซื้ออาหารขนมมาด้วยนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปที่น้องมินรีวิวขนมแล้วก็รีวิวอาหารนะคะ ก็น้องมินลงไปแล้วนะคะ1คลิปใน TikTok นะ ตามไปดูกันได้นะคะ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปรีวิวขนมรีวิวอาหารเพิ่มนะคะ คอมเมนต์บอกน้องมินใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะ แล้วก็คือน้องมินจะบอกอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือน้องมินเป็นคนที่ชอบทำอาหารมาก แต่ไม่กล้าที่จะแบบ ลงคลิปทำอาหารนะคะ เพราะว่าห้องครัวน้องมีนเนี่ยมันไม่พร้อมบ้านน้องมีนก็แบบไม่พร้อมแล้วก็มีมุมเดียวที่ถ่ายได้ก็คือโต๊ะเรียนออนไลน์ อันนี้คือโต๊ะเรียนออนไลน์นะทุกคนเนี่ยเห็นไหม โต๊ะเรียนออนไลน์นะคะ มันถ่ายได้แค่มุมนี้มุมเดียวจริงๆ แล้วมันก็มืดด้วย ทุกครั้งที่น้องมีนมาถ่ายนะคะ ต้องเปิดแฟลชถ่ายตลอดเลยนะ อ่ะบทเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่ เท่าไหร่แล้วอะไม่ได้นับ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ สรุป ไปกันเลยทุกคนต่อมานะคะ ก็จะเป็นแผ่นสติกเกอร์นั่นเอง ซึ่งน้องมีนมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันพังไปแบบหลายอันมาก ก็ได้มาแค่4อันเองนะคะ คือมันพังไป2อันอะ เดี๋ยวให้ดูลายเลยนะคะ เป็นสติกเกอร์ใสนะ ซึ่งน้องมินอยากได้มานานมากนะคะ นี่แผ่นละ5บาทเอง ชอบมากๆนะคะ คือน้องมินชอบเป็นคนที่แบบชอบสติกเกอร์มาก แบบ ชอบมากๆ ชอบจริงๆอ่ะทุกคนดูดิ แล้วมันมีแต่ลายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ จะให้น้องมินอดใจไหวได้ยังไงเล่า ก็จัดมาสิ จัดมาเยอะๆเลย นะคะ แต่ว่าก็ได้มาแค่4แผ่นค่ะ เพราะว่าน้องมินจะเป็นคนที่แบบซื้อของแบบน้อยนะคะ จะแบบเอาที่ตัวเองอยากได้จริงๆ แล้วก็น่ารักจริงๆนะ อันนี้น้องมาให้ด้วยนะคะ2อัน ซึ่งเพราะว่ามันพังไป2อันนะคะ ของน้องมีนเนาะ อันไหนนะน้องให้ อันนี้กับอันนี้แหละ ใช่ไหม จำไม่ได้เหมือนกัน นี่น่าจะ2อันนี้นะคะ เฮ้ย น้องมินได้มาทั้ง เอ้ย น้องมินได้มาทั้งหมด5ใบนะคะ 5แผ่นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูของชิ้นต่อไปกันเลย เหลืออีก2ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาที่ชิ้นสุดท้ายและท้ายสุดแต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะ คืออะไรก็ไม่รู้นะ อ่ะ อันนี้เป็น ที่ใส่แอลกอฮอล์นะคะ เป็นที่ใส่น้ำยาแอลกอฮอล์ นี่ อันนี้ยังมีราคาแปะบอกอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้ดึงออก 30 บาทจ้า 30 บาท เห็นไหมอ่ะ อันนี้น้องมินเลือกสายเองด้วยนะคะ ตอนแรกมันไม่ใช่สายอย่างนี้นะ ถามว่าทำไมน้องมินเลือกสีใสนะคะ คือมันมีแบบใสแบบนี้แล้วก็เขาติดสติกเกอร์มาให้แล้วนะคะ แต่ว่าน้องมินไม่เลือกอันนั้น เพราะว่า นั่นแหละทุกคน สติกเกอร์เมื่อกี้น้องมินจะเอามาติดเองนะ มาเดี๋ยวเราไปดูของน้องกันเลย อันนี้คือเราซื้อให้น้องคินนะคะ ก็จะเป็นน้องของเรา ใช่ แต่ไม่ใช่น้องแท้นะคะ เป็นคนละแม่เนาะ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะ แบบเดี๋ยวเราไปดูของที่เราซื้อให้น้องคินกันก่อนเลยนะ น้องคินเป็นผู้ชายนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทุกคนก็จะเป็นรถจิ๋วนะคะ ซึ่งน้องเราชอบมากๆ อันนี้คันละ35 บาทนะ น่ารักมากๆนะคะ เป็นรถป้ายแดงด้วย เพิ่งถอยมาสดๆใหม่ๆวันนี้เลยนะคะ นี่เป็นรถแบบรถบัสด้วยนะคะ นี่เป็นแบบรถโรงเรียนหรือเปล่าใช่ไหม เป็นรถพึ่งเนาะใช่ไหมรถปี เนี่ยนะคะคันละ35 บาทน่ารักมากๆเลยน้องมีนแต่ว่าย่า เอ้ย แต่ว่ายายของน้องมีนนะคะ ก็เป็นคนออกตังค์ให้นะ ก็เขาบอกว่าคันเล็กเขาลดให้นะคะ3คัน100 บาทนะ3คัน100 บาทนะคะ นี่ทุกคนดูมันน่ารักจริงๆนะแต่ละคัน นี่อันนี้มีแบบน้องหมีด้วยน่ารักมากๆเรายังชอบเลยทุกคนแต่เราไม่ได้ชอบเล่นรถนะคะ แต่ลายมันน่ารักจริงๆ แล้วก็รายละเอียดค่อนข้างดีอยู่นะคะ อาจจะมองไม่เห็นเนาะ เพราะน้องมีนเปิดแฟลชไว้ มันจะสะท้อนนะคะ ใช่ไหม มันจะมองไม่เห็นนะ อันนี้จะเป็นรถดิฟหรือเปล่า เพราะมันมีที่นั่งแค่แบบสองที่เอง เนี่ยมันคือรถอะไรทุกคน ใครรู้บอกหน่อยนะคะ ใครรู้คอมเมนต์บอกกันข้างล่างเลยนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นชิ้นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะ คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า